อ่ะ มาสวัสดีมิตรรักแฟน ARK นะ วันนี้เราก็อยู่กันใน ARK Ascended ใน part ที่ สิบสาม กันแล้วนะ ก็วันนี้เราจะไปจับพี่เบิ้มกันครับ ก็พาราเซอร์นะ คือที่เราต้องการจับมันนะ เพราะว่าเราต้องการทำ fast travel ครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่บินไกลนะ เวลาเราไปหาไดโนเสาร์อ่ะ ก็จะเอามันไปไว้ตามจุดที่เราต้องการนะ คือเราบินหาไดโนเสาร์มันไกลครับ เราก็ต้องทำจุด fast travel นะ เราต้องไปจับพาราเซอร์นะ เพื่อที่จะสร้างบ้าน บนหลังของมันอ่ะ เออเดี๋ยวนะ ผมว่าจะเอาอะไรวะเนี่ย อ๋อ เตียง เตียงอยู่ตรงไอ้หมอนี่นี่หว่า แล้วก็จะย้ายไดโนเสาร์ไปบางส่วนครับ นะ โดยเฉพาะไอ้เจ้าทีเร็กเนี่ย มันมีเยอะครับ เอ่อ วันนี้เราเอา เอ่อ เอาไอ้เจ้าหมูไปตัวหนึ่งนะ เออ เพื่อที่จะให้มันติดสอยห้อยตามอ่ะ เอามันไปเฝ้าด้วยนะ เออ มันอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้นะ คือผมก็ไปหาไดโนเสาร์มานะ มันไม่มีเลเวลที่เราต้องการอ่ะ เออ มันมีแต่เลเวลน้อยๆครับ อย่างอันโลอย่างเงี้ย เลเวลยี่สิบเงี้ย ไอ้เจ้ายูไทเรนัสก็เลเวลยี่สิบนะ ไปหาจนเลือดจะหมดหลอดอยู่แล้วนะ เอ่อ ตรงนี้นะ หมอกมันก็ไม่หายไปครับ ไม่รู้ทำไงวะ แม่งหมอกแม่งอยู่นานมากอะ ข้ามวันแล้วมันก็ยังไม่หายอะ มาพี่หมู พี่หมูมีดีนะครับ ยิงบนหลังก็ได้อะพี่หมู หมูอุดอุด เอ่อ ตรงไหนวะ ข้างหน้านี่หว่า มันโหดเอาเรื่องนะครับ พี่หมูอะ คือแม่งไททันอยู่ตรงนี้สองตัวนะเนี่ย เลเวลสี่กับเลเวลห้า ไม่ได้ค้าปืนใหญ่อะดิ ตรงนี้แหละ เออผมเห็นเลเวลร้อยอ่ะ เออตรงไหนวะ เฮ้ยไอ้เคอย่านะเว้ย ปลาเหรอ ปิรันย่านี่หว่า เต็มเลย พี่เบิ้ม เก้าสิบ เอ่อไอตัวเลเวลร้อยอยู่ไหนวะ ตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ย เอาแม่งหินบัง น่าจะตัวนี้แหละ อ๋อใช่จริงด้วย อะไรมา เออช่างเองเถอะ มา เอ่อธนู ใครไปมั่งเอง มาทำไมนี่ อยากโดนทืบตายว่างั้น ไม่เท่าไหร่หรอกเองอะ สู้หมูฆ่าไม่ได้หรอกนี่เนี่ย เออเราต้องหาทางวิ่งก่อนนะ นี่บอกนี่มันกระทืบ อ๋อวิ่งไปทางนู้นก็ได้นี่หว่า นี่เนี่ย เฮ้ยไม่โดน เออยืนแท้งได้ไหมเอง เดี๋ยวก่อน ใช้หน้าไม้ก็ได้มั้ง เออ เดี๋ยว เออแท้งได้อยู่ ไม่เท่าไหร่อ่ะเองอ่ะ ไม่เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย จะน็อกหรือเปล่าเนี่ยหนีอ่ะ หนีใช่ไหม เออล่อมันขึ้นฝั่งดีกว่า เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวมันล้มในน้ำเดี๋ยวมันตายนะ เอ่อทางไหนดีวะ เฮ้ยไม่โดน เมื่อไหร่ล้มเนี่ยเอง เออ พี่เบิ้ม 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 ไอ้เข้มาทำไมนี่ ไม้ล้มว่ะ โหโลก็ถึกนะหรือว่ามันตีไม่แรงวะเนี่ย เมื่อไหร่เองจะล้มวะเนี่ย เดี๋ยว มืดมนซะเหลือเกิน มันกระทืบอะไรวะเนี่ย โดน ค่าสลบมันเท่าไหร่วะเนี่ย โหยิงไปตั้งเยอะแม่งไม่ไม่หลับอ่ะ เออ เฮ้ยหลับแล้วมั้งเอง ข้ามฝั่งแล้ววะ อย่ามาแจมเอง มาทำไมล่ะนี่ มีล้มในน้ำอีกเอง เดี๋ยว มาแจมทำไมล่ะเอง ล้ม ล้มดีน้อง เออเรียบร้อย โอ้โหเพียบเลย <laughs> จุ๊บ อ่ะรอ ไอ้เข้แม่งตายละ
Five minutes later.
มาตื่นได้สักทีเอง โอ้ไปจับไอ้หมอนี่มายังไม่ตื่นอีก ว่าจะตื่นได้ เออ อ่ะวางเตียงเลย บ้านเดี๋ยวค่อยสร้างทีหลังก็ได้นะ ไป น้อง คิบเบิ้ม มาตามมาไอ้น้องพี่หมู ไป เราจะมุ่งหน้าขึ้นเหนือนะ เราจะไม่กลับบ้านครับ ไป เราจะไปทำจุด fast travel นะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไร เหยียบอะไรนะ่ะคืบดิ คืบ มาดิ raptor คืบ raptor คืบ raptor เอา ไปนู่นละ คืบสามเขาดิ เออ คืบสามเขา คืบ คืบ เฮ้ย พี่หมูจัดการมาหน่อยดิ คืบดิคืบดิ คืบดิ คืบ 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 ตาย ตาย <laughs> พี่เบิ้มแม่งอย่างโหด เน้นเลือดเยอะหน่อย แต่ไม่แน่ แล้วอะไรมา ไป เออ เดี๋ยวนะขอเน้นน้ำหนักหน่อยนึง โอ้โหผลไม้อย่างเยอะเลย เดี๋ยวพี่หมูเอง พาสซีฟไว้เลย ไป แสบตา จระเข้วะ raptor มาทำไมนี่ มาทำไมนี่ มาทำไม มาทำไม เออปล่อยให้มันหิวนั่นแหละ เอา น้องมานี่ดิ เดี๋ยวพี่หมูโดนกัด เองก็สู้ได้นี่หว่า เองทำไมไม่สู้มาล่ะ เออ อะไร มาทำไมไอ้งู มาทำไม ไป คืบจระเข้ดิ คืบ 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 ตายโอ้โหแมงน้ำหนักเต็ม ไปเลย ไปเลย ขึ้นทางเหนือเอง พี่เบิ้ม พี่เบิ้มสายกระทืบครับ อะไรปีรัญญาอะไร แม่งกระทืบทีของเข้าตัวที อาโน่วะ โอ้อัลฟาแรปเตอร์ครับ ทืบดิ แม่งโคตรเยอะเลย อัลฟานี่เยอะมากครับ ทืบดิ เฮ้ยพี่หมูจัดการมาหน่อยดิ เออ ร่วมด้วยช่วยกันเว้ย ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันอัลฟามันโหดอยู่ครับ คืบดิ เบิ้มกระทืบมัน เอาดิ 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 คืบมันดิ คืบดิ คืบ อะไร อะไรเอ็ง คืบมันดิ เมื่อไหร่จะตายเอ็งอะ เมื่อไหร่จะตาย เฮ้ยคืบมันดิ เออ ตายยากตายเย็นวะแรปเตอร์ หึยังไง ตัวแดงแล้วนะเอง คืบดิ คืบ กัดไอ้หมูข้าตายสักทีเอง แม่งตายยากมาก โอ้โหเลเวล เออขอ stamina หน่อย เลือดสี่หมื่น เออ มาไม่หยุดไม่หย่อนแรปเตอร์ คืบหน่อยดิ มันดีดขาหลังไม่ได้เหรอเอง ไปจระเข้ คืบจระเข้ คืบจระเข้ ไป ไอ้หมูมันสู้กับอะไรวะ อ๋อไอ้หมอนั่น เฮ้ยน้อง มานี่ คือหมอกมันยังไม่หายไปเลยครับ ไม่รู้ว่ามันทำไมอยู่นานขนาดนี้ ข้ามวันแล้วก็ยังไม่หาย ไปเลย พี่เบิ้ม พี่เบิ้มสายกระทืบมาแล้ว ขอกระทืบโหดๆหน่อยเอง ไป โอ้โหไอหมอนี่อยู่เป็นฝูงเลย อะไร ทืบให้หมดอะ กูก็กระทืบกระทืบ กระทืบ ต่างคนต่างกระทืบต่างต่างคนต่างกระทืบ ทืบดิ เออ ทืบมันเอง เออ ไป นี่ล่ะแมลงปอ ไปเลยครับขึ้นเหนือครับ อัลฟาอีกแล้วว่ะ เฮ้ยมานี่ดิบักแรด ติดอะไรอ่ะ เยอะถึงเยอะมากๆเลยอะ อัลฟาแรปเตอร์นะ หวัดดีน้อง หวัดดีหวัดดี ติดหินอะดีเอง ยังไง มันยังไง คืบจนตายไหมล่ะ หืม คืบจนตายไหมล่ะ เอาดิ เอาดิ เออ พี่หมูมีหน้าที่รักษา เรามีหน้าที่กระทืบครับอื้อหือกระทืบมัน กระทืบมัน กระทืบมัน เผื่อได้ของดี เผื่อได้ของดี อะไร แม่งล้ม <laughs> อัลฟาก็ล้ม กระทืบเต็มตีน ทืบปลาดิ ไอตัวนี้ครับ มันน่ากลัวมากเลยถ้ามันอยู่เป็นฝูงนะ แม่งลุมกัดแบบโหดมาก เนี่ยไอตัวจิ๋วเนี่ยที่มันบินอยู่เนี่ย อย่าให้มันอยู่ได้เป็นฝูงนะ แม่งลุมกัดแม่งจนตายเลยอ่ะ ไป เออโอ้โหขอเลือกสักห้าหมื่น ไปได้ครับ เฮ้ยทัลเลอร์เบิร์ดว่ะ เฮ้ยมาให้ข้ากระทืบเลยดิเอง raptor อีกแล้วว่ะ บางตัวมันก็มีสีนะบางตัวมันก็ไม่มีนะ ทืบดิ มานี่ดิเองอะ ทืบดิ สองทีตาย ไป ไม่โดนว่ะ ทืบดิ เออสามที สี่ที เลเวลสูงก็นานหน่อย อะไร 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 ตายดิเอง ไป อยากกระทืบทีเร็กครับทีเร็กมีไหมแถวนี้ อ่าคาโน่ว่ะ มาแล้วจ้าพี่น้อง อะไร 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 เวลห้าเองอะ สู้เขาดีไอหมู เออ แค่เนี้ย ไป คาโน่แม่งวิ่งไล่นู่นนะ หวัดดี หวัดดีบักคาโน่ มัน ใช้เท้าหลังได้ไหมเอง ได้แต่เท้าหน้าเลย ไป พี่เบิ้มว่าไงพี่เบิ้ม พี่เบิ้มว่าไง พี่เบิ้มว่าไง หืม โดนกระทืบตายดิอ๋อนั่นไงทีเร็ก มากระทืบทีเล็กดีกว่า อ๋อเดี๋ยวนะ ได้อะไรบ้าง ธนูอันนึง ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ผลไม้ ทิ้งแม่งเลย มาดิ เฮ้ยคำรามทำไม ทืบดิ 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 เออ ทืบทีเร็ก ทืบทีเร็ก ตาย เลเวลสิบห้าเองนี่หว่า มันมีสองตัวนี่ เอาตายไปตัวหนึ่งเหรอ ไปข้ามฝั่งเลย อาโน่ครับ อ๋อตรงนู้นไง อะไรคาโน่ ตาย เอ็งก็ตาย เอ็งก็ตาย เออ ตายกันให้หมด โดนกระทืบ ทืบมาหน่อยดิเอง เออ ขนาดตัวใหญ่แบบนี้มันยังดีดได้อยู่นะ เอาทีเร็กแม่งหนีว่ะ สู้ไม่ได้ดิเอง ฆ่ามันไอหมู หมูฆ่ามันดิ เฮ้ยเดี๋ยว แม่งเมื่อไหร่ เออ เออ ฆ่ามัน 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 ทืบมัน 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 สายกระทืบ เฮ้ยสายกระทืบ ถ้าว่าไปมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยไอหมอเนี่ย เออ จับก็ไม่ได้ยากนะ แต่อานของมันนี่แหละทำยากหน่อย ต้องใช้ไข่มุกด้วยนะ แล้วก็เหล็ก เหล็กสองร้อยมั้ง ทืบ ทืบ เออ เอาแรปเตอร์เองมาจากไหนวะเนี่ย ทืบดิ ทืบดิ ทืบ กระทืบ กระทืบ <laughs> กระทืบเมื่อไหร่ตายวะเองโอ้โหเลเวลมันร้อยสิบนี่หว่าไม่ใช่นี่หว่า ทืบอีกวางดิ ไป เหลือแต่ซากแถวนี้ อีเบิ้ม มาแล้วพี่เบิ้ม ทืบต้นไม้ คาโน่กับแรปเตอร์ อ๋อผมเคยเห็นคาโน่อัลฟาอยู่นะ ไม่ได้ครับกระทืบไม่ได้แถวนี้ อะไร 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 มาทำไมนี่ มาทำไม อืม มาทำไม เนี่ย ไม่อยากกระทืบนี่แหละมึงจะไปโดนไอ้หมอนี่อ่ะ เอาดิ ตายเป็นตายวะ เออมันแดงแล้วเอง ไอ้คอยาวแม่ง ทืบดิ ทืบคอยาวดิเอง ล้มมันดิ ล้มมันดิ เออวอนหาเรื่องเอง กัดมันพี่หมู พี่หมูกัดมัน พี่หมูกัดมัน ตายดิเอง ไม่ถึกจังวะ ฆ่ามันดิเอง เออ ร้อยสามห้านี่ว่าโอ้โหไม่น่าละมันถึกอ่ะ ฆ่ามัน คืบมัน เวลสูงมากไอ้หมอนี่ คืบมาดีเอง เออ เออ ล้ม ล้ม เรียบร้อย คืบหมอนี่ดิ เตโกซอรัส คืบ คืบมัน คืบมัน คืบมันดิเอง ไปนู่นละ ไป เออ เบิ่ม เองเกะกะทำไมนี่ ไป ล้ม โอ้แม่เจ้า แต่มีหน้าแม่งน้อยมากเลย นี้เก็บไว้ นอกนั้นก็ทิ้งมั้ง เออ แม่งไอ้หมอนี่มันปราบอันโลนี่หว่า เตโกเนี่ย ไปดิ ปราบคาโน่หน่อยดิ คาโน่เยอะมากเลยแถวนี้ เฮ้ยฆ่ามันพี่หมู เออรักษาไปด้วย คืบ คืบ ล้มไปหนึ่ง ล้ม ล้มดิเอง เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ เออ คืบ เรียบร้อยนะ เออ อ่ะนะ ก็คงประมาณนี้แหละนะกับการจับ พาราเซอร์ อ่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะสำหรับการจับ พาราเซอร์